แต่จุดขายของเรื่องนี้นะฮะ ก็คือเราจะไปถ่ายที่สถานที่จริง สุสานจริง no สลิง no effect
แล้วก็โนค่าตัวนักแสดง
Action ใครพาเพื่อนมาด้วยอ่ะ
เวลาผงกระดูกเข้าตาคนเราอะจะทำให้เราเห็นผี
โอ้โห
ไปทำอะไรกันมาเนี่ย
ไปถ่ายหนังผีดิ ใครจะไปคิดว่ามันจะมีผีจริงอ่ะ
มีผีจริงด้วยเหรอ?